หอมผักกะแยง ผู้ใดน้อแกงหน่อไม้ กลิ่นหอมลอยมาสวนใจ ให้คิดฮอดสวนไผ่ถนอม สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคน คุณยายแดงถือกินผักสะแยงบ่ได้บุกสวนไผ่เลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งในนี่หน่อไม้นี่พอดีแกงพอดีแกงนี่ค่ะ สวนไผ่คุณถนอมจิตตั้งอยู่ที่บ้านวังสิมตำบลปาปากอำเภอปาปากจังหวัดนครพนมค่ะ สวนไผ่เงินล้านพี่น้องมื้อนี้คุณยายแดงฟิตเต็มที่ จะมาเข้าสวนไผ่ยุงก็ไม่กลัว เลือดก็ไม่กลัวยายแดงฟิตเต็มที่แล้ววันนี้ จะมาบุกสวนไผ่เงินล้าน มาดูกับคุณยายแดงเลยค่ะ ตอนนี้คุณยายแดงเข้ามาหอดสวนไผ่แล้ว มาเบิ่งคุณถนอม ตัดไผ่ตัดหน่อไม้ คุณกำลังตัดหน่อไม้อยู่ โอ้ได้หลายแล้ว จักมือตัดเทื่อหนึ่งนี่น้อม
ตัดคู่มือเลยค่ะ จ้ะ
ตัดคู่มือเลย
จ้ะ
โอ้
ตัดคู่มือ
แล้วเฮาเฮาเอาไปเฮ็ดแนวใดเฮาไปขายบ่หรือว่าจั่งใด
เอา ขายนำแปรรูปนำยามนี้หน่อไม้มันหลาย
น้ำนี่หน่อไม้มันหลาย
แปรรูปขายหน้าแล้ง
โอ้เอาไปแปรรูปนำขายนำ
หน้าที่หน่อไม้บ่ออก หน้าหนาวถ้าแล้งอีหลีเราก็มีหน่อไม้นอกฤดูช่วงพฤศจิกาธันวา
อืม อันนี้ก็ขึ้นสูงแล้วเนาะ
ขึ้นสูงมันเพื่อสิเวียนมาฮอด
ต้องตัดทุกวัน
ต้องตัดทุกวัน
มื้อนี้สิเอาจักโลมื้อนี้
ประมาณห้าร้อยกิโล
มื้อนี้นะ
จ้ะ
ตัดห้าร้อยกิโล
ห้าร้อยห้าร้อยกิโลนี่จักสิแล้วบ่แล้วได้ในสวนนี้
โอ้โถ
เพราะว่าหน่อไม้มันหลายหน้านี่เขาก็เก็บไปแปรรูปนะ
ตัดให้ได้ห้าร้อยกิโลต่อวัน โอ้โถบ่ได้แม่นของถิ่มๆได้นี่เนาะไม้หน่อไม้สมสมเป็นหน่อไม้เงินล้านเลยเนาะ <laughs>
ตัดทิ้ง
ตอนนี้ลูกชายกำลังแบกหน่อไม้ออกไปหนทางอยู่พี่น้อง ตอนนี้กำลังขนหน่อไม้มาแปรรูป ยังหมดยังไปเอาอีกอยู่ มาอีกแล้วหน่อไม้ ตัดมือละลวงหลายพายมาก อ่าติโต อันนี้จะเป็นครอบครัวคนขยันเนาะ จะเอาขึ้นมาบ้านบ่บัดนี้
มาบ้านเอามาบ้าน
อ๋อ จะเอาไปแปรรูปแล้ว พี่น้องชีวิตเกษตรกรนี่มันไม่ธรรมดาได้สู้ชีวิตเท่าได จังได้เงินได้ทอง ตอนนี้หน่อไม้กำลังเดินทางเข้าบ้านแล้ว ตอนนี้หน่อไม้มาถึงบ้านแล้ว พร้อมที่จะแปรรูป ถ้าเบิ่งเพิ่นสิแปรรูปหยังมานี่ หน่อไม้เงินล้านนี่ คุณยายแดงสิฮัดเห็ดน้ำเพิ่นก่อนนะมานี่ เพิ่นคือขายได้เงินได้ทองแทนหน่อไม้นี่ ตอนนี้จะเป็นการเผาหน่อไม้ กำลังฟันฟืนอยู่ ฟืนมันคือสบายแท้ฟืนอะนะ
ไม้ไผ่
เอาไม้ไผ่เลยบ่
ใช่
ป้าดิโถ มันคือบ่เสียไปใส่เลย ลำไผ่ที่ตัดถิ่มมันเอามาเฮ็ดฟืนเผาอันหน่อไม้โย มันก็บ่ได้หาฟืนยากแล้ว นึกว่าสิไปเอาไผ่อันหาไม้กลางโคกคนใด
บ่ได้ไปแล้วมันก็ไผ่ แต่ละปีแต่งออกก็ขายพร้อมต้นมัน
ขายพร้อม เอามาเฮ็ดฟืนพร้อม โอ้ ได้ประโยชน์ทุกอันเลย ก่อนไฟสิลุก มาเบิ่งเพิ่นจักหน่อไม้ แปรรูปหน่อไม้เด้อ อันนี้จักหน่อไม้ให้หยังคุณป้าขา
ไม้ดองค่ะ
หน่อไม้ดองบ่อันนี้
เขาเรียกว่าหน่อไม้ดองใช่ไหม
แล้วภาษาบ้านเฮาเอิ้นหน่อไม้หยัง
หน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ส้ม โอ้เพิ่นสิเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
ค่ะ หน่อไม้ส้มค่ะบริทิมค่ะ
บ่ได้ถิ่มจักอันอันนี้บ้องมันก็บ่ได้ถิ่มเนาะ
มันยาวก็เลยบ่ทิมค่ะแต่แต่ยอดมันอ่อนๆค่ะเอาไปเผาเฮ็ดหน่อไม้
อ๋อ
เขาเรียกว่าหน่อไม้
ยอดมันเอาไปเผา
เออ
ทำหน่อไม้ซ้อย
เฮ็ดหน่อไม้ซอย
ยายมก ยายมก
ค่ะ
มาทางนี้
เอาเด้อ
รถมาแล้ว
ค่ะ
มาทางนี้
ไปทางนั้นไปทางนั้น
บ้องหน่อไม้ เขาเอิ้นว่าบ้องหน่อไม้อันนี้ค่ะ
มันยาว
บ้องหน่อไม้ก็บ่ได้ถิ่มบ่ได้เสีย
หน่อไม้ส้ม
เอามาทำหน่อไม้ส้ม
เผาเด้อเผาเด้อ
อืม ได้ขายไปขวานเนาะพี่น้องเนาะ
ตัดได้อยู่
กาบมันเด้ไว้ให้หยังมัก
นะ
มัก
กะมันก็เอาไปทิ่ม
ไปเห็ดทำปุ๋ย
เอาไปทิ่มสวน
เอาไปใส่เงามัน
กาบมันก็เอาไปใส่เหงามัน เอาไปใส่โคนมันค่ะ เอาไปใส่กอมัน เป็นปุ๋ยอีก ไม่ได้เสียไม่ได้ทิ่มเลย
ก็หน้าเขาคือกันสุด แม่กับลูกเขาหน้า
คือกันแล้วหน้าของหน้าบัน
อันนี้ฮะหน่อไม้ส้มที่ว่าเห็นแล้วแล้วบ่อันนี้ฮะ
จ้าเห็นแล้วแล้ว
อันเนี้ยโอ้เห็นแล้วแล้วเป็นอันนี้เนาะ
ไม่สมที่เห็นแล้วแล้วอันก็สิบขวด
อันนี้ขายขวดจักบาทนี่พี่น้อง
สิบบาทค่ะ
ขายขวดละสิบบาท ป้าพอซื้อเนาะ
ขวดบางใหญ่เด้อแกงได้บักหลายเลย
อ้วยเลยเฮ้ยอ้วยเลยแล้วเลยเฮ้ยอ้วยเลย
ขาวสะอาดบ่ได้ใส่สารฟอกขาวเฮ็ดแบบปัญญาชาวบ้าน
เจ้านาง
เฮ็ดเฮ็ดแบบโบราณหั้นนะ เฮ็ดอันภูมิปัญญาชาวบ้านบ่ได้ใส่สารฟอกขาวแต่มันขาวตลอดปี
โอ
เก็บไว้ได้สองปีเออเก็บไว้ได้สองปีคุณได้อันนี้ค่ะ
้ อันนี้ค่ะ
จะบ่มีเสียบ่มีเน่าบ่มีเปื่อย เออ
อันนี้ซื้อได้ทุกยาม
ซื้อได้ทุกยามมีหลาย
เดี๋ยวนี้มีหลายบ่เดี๋ยวนี้
มีประมาณหมื่นขวดเลย
มีประมาณหนึ่งหมื่นขวด
ค่ะ
ว้ามาติดต่อซื้อเด้อพี่น้องเด้อ
อันผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมาเลยเด้อค่ะเด้อติดต่อผ่านคุณยายแดงก็ได้เด้อ
เอาเบอร์โทรเพิ่นก็ได้เนาะ
เออ ค่ะเอาเบอร์โทร
บอกเบอร์โทร
ยันแล้วแล้วนี่แล้วแล้ว
ก็ได้
บอกเบอร์โทรมาให้ได้บ่นี่
นี่เดียวได้โจมมาแล้วนี่
ค่ะได้ค่ะ
เบอร์อะไรคะ
ลงสุดท้าย
ศูนย์แปดหก สองสี่สอง แปดสองศูนย์เจ็ดค่ะ
คุณถนอมจิต
ค่ะสวนไผ่ถนอมจิต
โอ้ยหน่อไม้ส้มมีเป็นหมื่นขวดพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นเก็บไว้หม่องใด หน่อไม้ส้มเพิ่น โอ้หน่อไม้ส้มบ่อันนี้ฮะ นี่เป็นโกดังเก็บหน่อไม้ส้ม มีเป็นหมื่นขวดแม่นความเพิ่นได้เว้าอีหลีพี่น้อง มีทั้งหน่อไม้ส้มอันนั้นหน่อไม้หยังอันนั้นนะ
อันหน่อไม้ถุงอันนั้นหน่อไม้หนึ่งอัดถุง
หน่อไม้ถุง หน่อไม้หนึ่งอัดถุง อันนี้เป็นหน่อไม้ส้มหมดเลยพร้อมส่งพร้อมทั้งขายปลีกขายส่ง โอ้บ้านเพิ่นนี่เป็นโกดังเก็บหน่อไม้ส้ม แปรหน่อไม้ทุกชนิด มาทางนี้ ทางนี้กับหน่อไม้ส้มบ่อันนี้นะ
จ้าหน่อไม้ส้ม
เป็นลังๆอยู่โอ้เก็บไว้จากเดือนแล้วนี่
อันนี้เพิ่งเห็ดเมื่อวานนี่ค่ะ
โอ
เห็ดเมื่อวานนี่เก็บเมื่อวานนี่อันนี้ซุปนี่พร้อมพร้อมขายแล้วซุปนี้
้ พร้อมขายแล้ว
ซุปนี้ยังบ่เป็น
อันนี้ยังบ่เป็นอันนี้เนาะยังบ่ส้ม
ยังบ่ส้ม ประมาณหนึ่งอาทิตย์มันก็ส้ม อ่าก็ไล่ไล่กันมาเรื่อยๆขายไล่กันมาเรื่อยๆนะ
เป็นธุรกิจครอบครัวที่ดีมาก
เออหมดไปหลายแล้วแหละค่ะเป็นพันกว่าแล้วแหละขายมานี่ก็ได้
ขายไปนี่บ่
จ้ะ
มีแม่ค้ามาเอานำอยู่บ่นี่
มีแม่ค้าประจำก็มี แม่ค้าร้านอาหารแม่ค้าที่ร้านเฮ็ดเฮ็ดอาหารขายหั้นนะเฮ็ดกับข้าวขาย
อืม โอ้ต้องการความรวดเร็ว
อืมเขาเจ้าสิสั่งตลอด
อืม วันนี้เรามาเบิ่งหน่อไม้ส้มแล้วแล้วเนาะบัดนี้เราสิไปเบิ่ง หน่อไม้เผาบัดนี้
เผาเลย
ไปไปเบิ่งหน่อไม้เผากันปะ จุดไฟแล้วเพิ่นสิเฮ็ดไฟกองใหญ่แล้วบัดนี้ สิเผาหน่อไม้สิแปรรูปหน่อไม้แล้ว เอาหยังติดไฟบัดนี้
หืม
เอาหยังติดไฟ
เทียน
เอาเทียนบ่ ส่ำนั้นมันก็ติดบ่
ติดนะ
โอ้ ฟืนก็บ่ได้หาไกลพี่น้อง ฟืนก็เอาไม้ไผ่ที่มันตายที่เพิ่นตัดที่เพิ่นซ่อมกอไผ่นะ เอามาเฮ็ดฟืนดังไฟ เป็นประโยชน์เบิด ส่วนหนึ่งก็ขายให้สวนมักแตงหน่อไม้ไอ้อันนี้เพิ่นนี่ ไม้ไผ่เพิ่นนี่ บ่ติเพิ่นอยากได้เงินแสนเงินล้าน เพิ่นขายได้เงินเบิดคุอัน ไม้ไผ่ซื่อๆเพิ่นก็ขายได้ ขายลำละจักบาทก็ต่อย
ลำท่อนละสองบาทท่อนสองเม็ดสองบาท
ท่อนละสองบาท สองเม็ดสองบาท เม็ดละบาท ป๊าดติ เป็นราคาปานนี้บ่ไม้ไผ่นี่ <laughs> เขาเอาไปเฮ็ดข้ามหมักแตงบ่
ข้ามแต่
อืม บัดส่วนหน่อไม้ก็เอามาเฮ็ดฟืนเผาหน่อไม้บาดนี้ ตอนนี้สิเผาหน่อไม้ให้ไฟมันลุกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นเผาหน่อไม้ เพิ่นสิแปรรูปหน่อไม้แล้วได้บัดนี้ค่ะ นี่คือหน่อไม้เผา เจ้าของเพิ่นกำลัง เอาหน่อไม้ขึ้นวาง โอ้ เพิ่นมีเตาพิเศษของเพิ่นเด้อ การเผาหน่อไม้นี่ เผาที่ละหลายๆเลยเนาะ
จ้าคันซั้นมันบ่บ่ทันต้องเอาเทื่อละหลายหลาย
ต้องเอาทีละหลายๆเลย
เราเฮ็ดหลายนะ คอยหมุนนี่แหล้ว
นึกว่าสิเผายาก โอ้ เพิ่นมีเทคนิคของเพิ่นอันนี้ ประมาณจักนาทีนี่แล้วนี่น้อม
ประมาณ ประมาณจักนาทีสิบนาที
สิบนาทีได้เลย
แม่น
โอ
เนาะแต่เนาะ
้
อืม
สิบนาทีสิบนาทีมันจะสุก
ประมาณสักสิบนาที
อืมบ่เห็น
พอดี
สุกพอดีเลย
เกินสามสี่นาทีแต่มันไฟ
สามสี่นาทีบ่โอ้
ถ้าไฟมันลุกแฮงก็บ่ฮอดสิบนาที
ถ้าสิบนาทีมันสิไหม้โพดเนาะ
เออเพราะว่าตอนนี้นะมันมันไฟยังบ่ลุก
โอ้ ไฟมันคักอีหลีอันนี้
เออ ไฟมันเออ
เอาถังมาเฮ็ดเตาเนาะอันนี้เนาะ
แม่น
ไฟเราบ่ไปใส่เลย แล้วก็ข้างเทิง โอ้ย สิได้เฮียนนำแล้วบาดนี้ <laughs> เฒ่าแก่ต่อยสิมีคู่แข่งเด้อ คุณยายแดงสิอั่นปลูกหน่อไม้แข่งเด้อ บัดนี้ฮะเด้อ เฒ่าแก่ต่อยเอ้ย เจ้าได้แข่งกับคุณยายแดงแล้วบาดนี้ฮะ
มีพี่น้องเฮ็ดนำแล้วบะ
<laughs> โอ้ เป็นอันนี้เผาหน่อไม้นี่ ฟืนก็ใส่ไม้ไผ่ โอ้ย ซะละบ่ถิ่มบ่เสียเนาะ กาบหน่อไม้ก็เอาไปเฮ็ดปุ๋ย บ้องหน่อไม้ก็เอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม อันนี้เผามาสอยขายอีก นึกว่ามันสิค้างอันก่อมันอยู่บ่ได้ค้างจักมื้อ บ่ติเพิ่นจังได้เงินแสนเงินล้านหั้นแหล้ว มาเบิ่งแล้วพี่น้องบ่อยากปลูกนำบ่ ลูกก็จนเรียนจบปริญญาตรีก็ครอบหน่อไม้ ของมีทั้งหน่อไม้เผา ผู้ใดอยากต้องการหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มหน่อไม้เผาหน่อไม้สดติดต่อคุณถนอมจิตเด้อค่ะเด้ออยู่บ้านวังสิม ตำบลปาปากอำเภอปาปากจังหวัดนครพนมวันนี้คุณยายแดงสิขอจบคลิปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราสิมาติดตามคลิปสอยหน่อไม้ เทคนิคการซอยหน่อไม้เดี๋ยวคุณยายแดงสิพามาเบิ่งอีกค่ะวันนี้คุณยายแดงมาถึงแล้วขอจบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ